ก็จงอย่าเชื่อว่ามันผิดทั้ง 100% นะ ให้ดูไปก่อนว่าพระท่านทำยังไงท่านมีความหมายอย่างไร นะ มันนานรู้จักนะนี่มันนานรู้จักไอ้ความหมายนี้เพราะว่าทำไมถึงไม่เชื่อคน ก็โยมนั่นแหละไม่เชื่อใจของโยมนั่นแหละ ยังไม่เป็นธรรมะ นั่นมันเป็นขโมยในใจนะก็เห็นว่าพระจะเป็นขโมย เรามากๆอยู่ในใจคนเราก็นึกว่าพระจะมากๆอะไรอะไรเนี่ยต้องวัดที่ตัวเจ้าของตรงนั้น ไอ้ความเป็นจริงนั้น อยู่ไปนานๆที่พิจารณานานๆเถอะดูเหตุผลดีๆที่ อาตมาเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ฉะนั้นในที่นี้จึงได้ถวายที่นี้แก่ท่านพระครูดูแลพิจารณา ให้มันสะดวกให้มันสบาย คุณบุตรลูกหลานที่เข้ามาสู่ที่นี่ต่อไปเราจะได้พระที่ดีได้เณรที่ดีลูกหลานเราจะได้บวชที่นี่ ถ้านานๆไปนะมันจะบวชไม่ได้ เหมือนทางเชียงรายเห็นไหมเชียงรายเชียงคำ บวชไปจะต้องกินข้าวเย็นถึงอยู่ได้ ไม่ได้กินข้าวเย็นไม่บวช อาตมาแอบไปถามโยมทำไมจึงให้พระกินข้าวเย็นเนี่ย โอ้ให้กินข้าวเย็นขนาดนี้ท่านก็ยังไม่อยากจะอยู่เลย นะ มีพระกรรมฐานไปกินข้าวทีเดียวเท่านี้เนี่ยไม่ฝันซะแล้วว่าจะทำได้ฮะเนี่ย ถ้ามันค่อยไปทางต่ำๆนะมันเร็วเหลือเกินเนี่ย มันง่ายๆไม่ต้องไปสอนมันหรอกอะไรเนี่ย ไม่ต้องไปสอนมันเลย บวชกินข้าวเย็นกันถึงจะอยู่กินกันเรื่อยๆได้หลายวัดกินกันเถอะ ต่อไปน่ะ ต่อไปน่ะไม่ได้กินข้าวเย็นมาอยู่ดอกลูกหลานเราเนี่ยจะบวชต้องกินข้าวเย็น ไม่มีพระอยู่ก็ต้องให้ข้าวเย็นให้พระให้ลูกให้หลานเรากิน นี่ การให้ข้าวเย็นให้พระให้ลูกให้หลานนี่ไม่เห็นเป็นโทษไม่เห็นเป็นภัย เพราะมันพร้อมกันแล้ว อันนี้เรียกว่าคำสอนของพระนั้นเสื่อมไปแล้วเราไม่รู้เรื่องแต่เราก็สบาย อะไรทุกอย่างมันจะเสื่อมไปก็ต้องเป็นอย่างนี้ อันนี้ขอญาติโยมเราทั้งหลายนั้นจึงพากันตั้งใจช่วยกัน ช่วยกันปฏิบัติ ถ้าหากว่าพวกเราทั้งหลายนั้นอยู่กันโดยธรรมะนั้นเราจะสบายยิ่งกว่านี้ง่ายกว่านี้อีกสบายกว่านี้มีความสุขกว่านี้อีก นะ สีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทยีนี่เอาสิ มีศีลเป็นสุขไหม ไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปฆ่าใครไม่ไปวุ่นวายใครมันก็สบายเท่านั้นแหละ ทำไมมันจะไม่เป็นสุขล่ะ มันเป็นสุขทั้งนั้นแหละแต่เราไม่พิจารณาความจริงตามธรรมะ ฉะนั้นเราจะไปคิดเอาเฉยๆมันไม่ได้อันเนี้ยมันจะต้องไปภาวนา ไปคิดพินิจพิจารณา ให้ใจเรามันยอมรับ เช่นว่า คำที่ลึกซึ้งไปยิ่งกว่านี้เช่นว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา อะไรก็ไม่ใช่ตัวของเรานะไม่ใช่ตัวเรานะไม่ใช่ของของเรานะ พอได้ยินเท่านี้แหละ โยมลุกพึบไปเลย ไม่ใช่ตัวของเราเอาไว้ทำไม ฟังไม่ดีนะฟังไม่ดีนะฟังไม่ถูกธรรมะมา ทีนี้ที่เราเรียกว่าตัวเราด้วยของของเราเนี่ยมันมีจริงไหมได้ไหม ใครได้อะไรไหม ตายไม่ได้อะไรไหมมีไหมที่ว่าตัวเรานั้นมีไหมได้ไปไหมของเรานั้นได้ไปด้วยหรือเปล่า นี่คือเราไม่คิดดู ไอ้ความเป็นจริงเราจะว่าตัวเราจะว่าของเราสักปานใดก็ตามแต่มันไม่ได้หรอก อันนี้ท่านบอกให้ชัดเจนอันมันไม่ใช่ตัวเรานะไม่ใช่ของของเรานะ เท่านี้เราฟังไม่ถูกฟังไม่ถึง ก็เกิดโรคเกิดโกรธเกิดหลงขึ้นมาเถียง ไอ้ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นใครเคยได้อะไรไหมเคยได้ตัวเราไหม อำเภอแวงเราเนี่ยอำเภอโพนทองเรานี่ไหมเสรภูมิเรานี่ไหม ตัวเราเคยได้ไหมของเราเคยได้ไหม โอ้ยมีพระท่านมาบอกว่าไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรามันสาธุเธอนามันท่านพูดถูกแล้วนะแต่เรายังไม่ถูก แต่ว่าเราเข้าใจว่าเราถูกนะ อย่างพระองคุลิมานโจรเนี่ยกับพระพุทธเจ้าเนี่ย แต่ร้องตะโกนว่าพระพุทธเจ้าเดินไปอยู่ยังไม่หยุด ไปหาว่าพระพุทธเจ้าไม่หยุด วิ่งไป จะไปประหัตประหารท่าน ทำไมพระสมณะโกหกเนี่ย ทำไมว่าหยุดแล้วหยุดเดียวทำไมถึงเดินไปอยู่ล่ะ ท่านโวกมาถามว่าอย่างนั้นโยม ฉันนี่หยุดแล้วคือหยุดการเบียดเบียนสัตว์แล้วการเบียดเบียนมนุษย์แล้ว การเบียดเบียนอะไรทั้งหลายทั้งหลายในฉันหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุด ไม่ใช่ว่าการเดินนี่หยุดจิตของข้าหยุดแล้ว คำเท่านี้ผู้มีนิสัยพระองคุลิมานโจรหยุดชะงักเลยหยุดขนาดนี้เราก็ไม่รู้จักไว้ มันเห็นแต่ว่าเดินถึบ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 ไปหยุดเขาเห็นว่าหยุด จิตหยุดนั่นมันไม่เห็น ไอ้ความเป็นจริงนั่นน่ะไอ้ที่มันหยุดในเรื่องจิตมันสำคัญมาก เช่นว่าการเกิดตายเหล่านี้เนี่ย การเกิดตายอย่าง การเกิดการตายนี่ เราทุกวันเนี่ยมาเห็นการตายกันนะทุกวันเนี่ย เห็นแต่ว่าร่างกายนี่มันตายไปลมหายใจไม่มีชื่อว่ามันตาย คนทำผิดผิดอยู่เดินไปเดินมาอยู่นี่คือคนตายเราไม่รู้จัก ไม่มีใครรู้หรอก คนตายเดินไปก็ได้พูดก็ได้กินข้าวอยู่ก็ได้อะไรก็ได้ไม่เห็นคนตายเรานี่ไม่เห็น แต่ใจมันประมาทอยู่ ไม่รู้สึกความผิดชอบอะไรต่างๆนั่นเหมือนกันกับสัตว์ ท่านที่ว่าคนตายแล้ว อัปปมาโทมัจจุโนปะทังคนประมาทแล้วคือคนตายแล้ว เราหายใจอยู่แล้วนึกว่าเราไม่ตายตายเยอะแยะไปแล้ว ตายจากคุณงามความดี ตายจากสิ่งที่เป็นประโยชน์ตายจากมนุษย์ จิตอันนี้มันตายไอ้ความเกิดแก่เจ็บตายนี่ไอ้ร่างกายนี่อาตมามันไม่ยากหรอก มันจะทุกข์ยากมันทำไม พ่อแม่เลี้ยงมาเอาข้าวกับอาหารให้กินมามันก็โตมาขนาดนี้อาตมามันไม่ยากหรอก เกิดกับตายนี่มันนานเกิดแบบนี้ตายแบบนี้มันง่าย ไอ้มันตายทุกวันทุกวันนี่วันนี้ตายกี่หนไม่รู้เรื่อง บางทีโกรธคนนั้นตายจากโกรธอันนี้โลภคนนั้นมันโกรธมันวุ่นมันวายนี่มันตาย ขณะนี้เอาอันนี้ ขณะนั้นทิ้งอันนั้นวุ่นวายวันหนึ่งตายกี่หน ไม่รู้เรื่อง เราไม่รู้เรื่องว่าการเกิดการตายของเรา แต่เราเห็นแต่ว่าไอ้คน นอนดับตาไม่มีลมมันตาย อย่างนี้ อันนี้เรียกว่าทางจิตคนเรามันมีกายกับจิตเท่านั้นแหละ ไอ้เรื่องจิตนี่มันเกิดมันตายมันถึงยากลำบาก บางวันถึงร้องไห้เลยมันทุกข์มันยากมันลำบาก ไอ้ที่เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวมันไม่ยากหรอกมันง่ายๆ ไอ้ที่มันตายทุกวันทุกวันเห็นไหมวันนี้มันเกิดวันนี้มันตายสารพัดอย่างนี้แหละมันทุกข์มันยากมันลำบาก มันหลายภพหลายชาติก็เพราะเรื่องจิตใจนี่มันตาย เรื่องกายมันไม่ยากหรอกมันง่ายๆมันนิดเดียว นิดเดียว นะ เรื่องผู้ใหญ่เรื่องเด็กอันนี้เราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันเรื่องคนแก่เรื่องคนหนุ่มนี่เราก็ไม่รู้จักเหมือนกัน เรามาเห็นว่าผมงอกแก่แล้ว นะ อย่างนี้ไอ้ความเป็นจริงไอ้เรื่องร่างกายนี่มันเป็นเรื่องของร่างกาย เรื่องมันโตมันเล็กคือเรื่องหัวใจของเราเรื่องจิตใจของเราใจมันใหญ่ใจมันสูงใจมันกล้าใจมันแข็ง เฒ่าจนหัวงอกเนี่ยก็ยังเหมือนเด็กอยู่เยอะไปเห็นไหม โกรธง่ายๆเครียดง่ายๆนั่นแหละยังเป็นเด็กอยู่ยังไม่โตหรอก เป็นเยาวชน คนไม่เห็น เห็นว่าแต่เราแก่แล้วเฒ่าแล้วแก่แล้วมันร่างกาย คนเรามีแต่ร่างกายหรือใจไม่มีหรือ เรื่องจิตนี้มันเป็นของสำคัญมากเป็นปรมัตถธรรม ฉะนั้นเราควรรับฟังแล้วไปพิจารณา ให้มันเห็นชัด ฉะนั้นอาตมาจึงเห็นว่าพุทธบริษัทเหล่านี้ยังไม่ยอมรับความจริง ว่าอนิจจังมันไม่เที่ยงก็ยังไม่รับความจริงอันนี้ไม่ใช่ตัวเราก็ยังไม่ยอมรับอันนี้ไม่ใช่ของเราก็ยังไม่ยอมรับ ให้เป็นของเราให้เป็นตัวเราแท้ๆมันก็ไม่มีอะไรจะได้หมดไม่มี มันจริงแล้วนะ มันจริงอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นธรรมะนี้เรานั่งทับมันอยู่นอนทับมันอยู่อะไรมันอยู่ทุกอย่างนั่นแหละแต่เราไม่เห็นมัน ท่านจึงเปรียบว่าปลาอยู่ในน้ำไม่เห็นน้ำอย่างนี้ ไส้เดือนมันอยู่ในดินกินขี้ดินไม่เห็นดิน ไม่เห็นดิน นะ อันนี้มาถูกอาตมาอีกแหละ อาตมาเป็นเด็กๆนะ ไปพบคนแก่คนหนึ่งฟันหลุดออกไปหมดจ้ะ แกไปกินข้าวอยู่นั่น อาตมาไปหัวล่อเนี่ยไอ้คำข้าวตัวโตใหญ่ยัดเข้าไป อาตมาคิดว่า ไอ้ฟันมันหลุดไปแล้วไอ้คำข้าวทำไมจึงไม่ทำเด็กเล็กทำไมทำโตๆอย่างนั้นเนี่ย ยังไม่รู้จัก ยังเข้าใจว่าคนแก่ในโลภโมโทสันมาก เมื่อมาถึงอาตมาเข้านั่น เมื่อ 3 4 5 ปีหลังต่อไปนั่นน่ะ ฟันอาตมาหลุดออกหมด ไม่มีฟันอยู่ประมาณจะ70 กว่าวัน เดี๋ยวไปกินข้าวดูนะ เอ้ยไอ้คำข้าวเด็กๆมันเป็นไม่ได้หรอกมันวิ่งอยู่นั่น คำไม่ทันคำไม่เห็นนะมันวิ่งข้างโน้นข้างนี้อยู่ จำเป็นจะต้องเอาคำข้าวใหญ่ยัดเข้าไปมันเต็ม มันถึงเคี่ยวได้ เราก็เกือบจะตายเลยจึงรู้จักคนแก่คนนั้นว่ามันเป็นอย่างนั้น อันนี้คือความไม่รู้จัก ฉะนั้นถ้าปลาอยู่ในน้ำไม่เห็นน้ำ ขี้ไส้เดือนอยู่ในดินมันไม่รู้จักดินมันไม่เห็นดินจริง ถ้าเราเห็นคนแก่อยู่แต่เราไม่รู้จักคนแก่ ถ้าเราแก่แล้วฟันเราหลุดออกหมดเลยจึงจะรู้ว่าคนแก่นี่ มันเป็นสายอย่างนี้ทำไมมันถึงรู้อย่างนี้ มันเป็นพยาน สิกขีภูโตเอาตนเองเป็นพยานของตน พยานข้างนอกด้วยพยานข้างในด้วย อัจฉตาธรรมาปหิทธาธรรมา ทางภายในด้วยทางภายนอกด้วย ที่มันเกิดขึ้นมาเราจึงรู้จัก ฉะนั้นอาตมาจึงเชื่อแน่ว่า เราไม่แก่เราไม่รู้จักคนแก่ ไม่รู้จักคนแก่ เมื่อเราแก่แล้วฟันมันหลุดเราจึงรู้จักคนแก่ มันเป็นสายอย่างนั้นฉะนั้นบรรดาสาธุชนทั้งหลายนั้น ให้พากันเปลี่ยนความคิด มันจะขาดทุนนะ มันจะขาดทุน มีวัดหนองประพงสมัยก่อนมีญาติโยมเข้ามาปฏิบัติครั้งแรก มีตาแก่คนหนึ่งนะโอ้ยคนหลงหลายคนนั่นเนี่ย ให้มึงไป พวกมึงไปวัดป่ามึงตายกูจะไปเอาเมียม มันไปหมด ไม่ถึงกี่เรือนนะตาย ด้วยคำว่าเอาเมียเราไปเสีย แต่ก่อนเนี่ยเล่านั่นพระพุทธเจ้าในท่านห้ามมัน เป็นของเบียดเบียนศาสนา ไปเราพากันไปกินให้มันหมด ตายก่อนเหล้าไม่หมดเดี๋ยวนี้ เนี่ย คือพูดไปเรื่อยๆไปไม่รู้เรื่องดูราวผลที่สุดก็ตายเหล้าก็ยังไม่หมด นะ ว่าจะไปเอาเมียเขาก็เอาเมียเราไปด้วย ตายก่อนเขาหนีทำไงล่ะ นี่เลยพูดกันไปอย่างเนี้ยเราไม่รู้จักธรรมะฉะนั้นถ้าหากว่าพวกเรา ซึ่งเป็นชาวพุทธทั้งหลายนั่น มารับธรรมะ นะ มารับธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามายอมรับ ว่ามันจริงๆอย่างนั้นอย่างนั้นจริงๆใช่แล้วนั่น เท่านั้นก็จะเข้าถึงพระพุทธ เข้าถึงพระธรรมเข้าถึงพระสงฆ์ เรื่องศีลนี่ก็เหมือนกันนะถ้าเราพิจารณานานๆเราจะละมันนานๆ อาตมาไปพบคนแก่คนนึงอายุ80 กว่าปีเดินไม่ค่อยได้ โยมหยุดไปทอดแหหรือยังหยุดแล้วครับ หยุดเพราะเหตุอะไร นึกว่ากลัวบาปไม่ใช่ไปทอดแหไม่ได้เดินไม่ได้ นั่นถึงหยุดกัน หยุดแบบนั้นนะเราจะหยุดกันอย่างนั้นเด้อ นี่หยุดก็ต้องเห็นโทษมันว่าอันนี้มันเป็นงานอย่างอื่นนะไม่ค่อยดี เรามันแก่แล้วเราควรหยุดจ้ะมันเป็นบาปเป็นกรรมถอยออกมาตั้งนั้น อันนั้นคนแก่คนนั้นหยุดไปทอดแหเพราะอะไรเพราะอายุ80 กว่าปีไปไม่ได้ มันจะล้มตายก็เลยหยุด มันหยุดเพราะมันไปไม่ได้อันหนึ่งหยุดเพราะกลัวบาปกลัวความผิดมันต่างกันอย่างนั้นหยุดเหมือนกันนะแต่มันต่างกัน อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นถ้าเรายอมรับตามธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พวกเราน่าจะเกิดปีนี้เกิดเดือนนี้เกิดในชาติอันนี้นี่ไม่ต้องชาติหน้าแล้ว รู้จักธรรมะเดี๋ยวนี้ ของอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าธรรมะนี่เห็นปัจจุบันนี้เห็นนรกในปัจจุบันนี้เห็นสวรรค์ในปัจจุบันนี้ เห็นพระนิพพานในปัจจุบันนี้ไม่ต้องตายไปถึงเห็นหรอก ไม่ต้องตายถึงจะเห็น อตีตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมานะ เราทุกคนนั่งอยู่เดี๋ยวนี้นะ เราจะคุบถึงผลจะคุบทางเหตุ ผลคืออะไรผลคือผลของอดีตที่ต้องเป็นอยู่อย่างนี้ เหตุคืออะไรคือเหตุในปัจจุบันนี้จะเป็นไปอนาคตต่อไป ทุกคนเป็นไปอย่างนี้ ฉะนั้นจงพากันตระหนักในธรรมะพากันไปภาวนาแล้วก็ยอมรับ ไม่รับเฉยๆเนี่ยจะต้องเห็นยอมรับ ฉะนั้นบรรดาสาธุชนทั้งหลายนั้นไม่ค่อยจะแก้ตัวของตัวซะไปมองดูอย่างอื่นมากไม่มองดูในตัวของเรา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าธรรมะอยู่ในตัวเราไม่ใช่อยู่ที่อื่น แต่เราก็ไม่รู้ว่าตัวเราอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหน ไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นจึงไม่ยอมรับ ฉะนั้นวันนี้ขอญาติโยมทั้งหลายทุกๆคนนะ ให้รับไปพิจารณาอย่าพึ่งว่ามันผิดหรืออย่าพึ่งว่ามันถูกเอาไปรับพิจารณา ให้ปัญญาเราเกิด ถ้าอะไรเรารับพิจารณา อันนั้นมันจะเกิดผลขึ้นมา อาตมาเคยสั่งสอนประชาชนมานี่หลายหมื่นหลายแสนคนแล้วว่า โยม ศีลห้าเอาไหมแล้ว บางคนให้ผมไปดูก่อนครับผมจะพิจารณาพยายามต่อไป อีกคนหนึ่งผมไม่เอาหรอกครับ ผมทำไม่ได้สองคนนี่มีผลต่างกัน ไอ้คนที่ยอมรับผมจะไปพิจารณาดูก่อนครับไอ้คนนี้เปิดทางเจ้าของเปิดประตูเอาเจ้าของ คนเดียวผมไม่เอาแล้วครับผมไปไม่ไหวแล้วไอ้คนนี้ปิดประตูเลยไม่มีวันที่จะเกิดขึ้นแล้ว ไม่มีวันจะสร้างคุณงามความดีขึ้นได้เพราะเขาไม่รับรู้อะไรเลย อันนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นการฟังธรรมะนั้น นะทุกแห่งธรรมะมันดีทุกแห่งนั่นแหละทุกอย่าง ไม่ต้องมากมายอะไรไม่ต้องไปเรียนอะไรมันมากนะโยมอันนี้มันผิดเดี๋ยวเราละมันเสีย เห็นว่าอันนี้มันถูกแล้วเป็นต้นเราก็ประพฤติปฏิบัติมันเสีย อย่างท่านตรัสสัพพปาปัสสะอกรณังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง การไม่กระทำบาปอะไรทั้งปวงนั้นน่ะดีเอตังพุทธศาสนังอันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นหัวใจของพระพุทธเจ้า กุศลสูปสัมปทา ทำจิตใจของเราให้ สบายสะดวก เป็นบุญเป็นกุศล เอตังพุทธศาสนังอันนี้เป็นหัวใจพระศาสนาสจิตตปริโยทปนังผลที่สุดนั่นก็ใจเราก็สบาย กรรมใดที่มนุษย์ทั้งหลายทำแล้วภายหลัง คิดมาแล้วเดือดร้อนกรรมนั้นไม่ดี กรรมใดที่มนุษย์ทั้งหลายทำไปแล้วคิดขึ้นมาได้เมื่อไรเป็นต้นกรรมนั้นสบายสะดวกเดี๋ยวกรรมนั้นดี ให้เราคิดเช่นนี้ฉะนั้นบาปบุญคุณโทษทั้งหลายนั้นให้มองดูที่ใจของเรา เรื่องของคนอื่นนั้นตัดสินยากเรื่องของเรานี่ตัดสินได้เพราะเราเห็นเราอยู่ทุกวันทุกเวลา ถ้าเราพิจารณาตามธรรมะรับรู้ข้อประพฤติปฏิบัติธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วนะรู้ตัวของเจ้าของแล้ว พระพุทธเจ้าเห็นบาปบุญคุณโทษเห็นผิดถูกที่อยู่ในจิตใจของเจ้าของ ฉะนั้นสาธุชนเราทุกคนรีบ ต้องพยายามรวนที่สุดที่จะเห็นตัวเจ้าของจะพยายามเรื่องของเรา อย่าเข้าใจว่าเราไม่มีเวลาภาวนา เวลาเรามีภาวนา ถ้าเรารักภาวนาเราต้องมีเวลา บางคนเข้าใจว่าผมไม่มีเวลาภาวนาไม่มีโอกาส อาตมาได้ถามว่าโยมเคยทำงานไหมเคยทำงานมีโอกาสหายใจไหม มีครับทำไมจะมีโอกาสหายใจ ใครมีโอกาสหายใจคนนั้นก็มีโอกาสภาวนาเท่านั้น อันนี้เราคิดย้อนกลับมานะอย่าเพิ่งเลื่อมไปไกลเลย ฉะนั้นวันนี้ขอญาติโยมทั้งหลายทุกคน จงเข้าอกเข้าใจในธรรมะ การพูดธรรมะไปมากๆการพูดธรรมะไปนานๆมันก็ไม่มีอะไรมากมายพูดสักคำหรือสองคำสามคำให้เราเข้าใจเสีย จะทำยังไงอันนี้ดีกว่า นั่น ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัตินั้นมันเกิดจากการเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็อยู่อย่างนั้นแหละ ไม่เข้าใจ ถ้าหากว่าเรา ไปดูอะไรไปเห็นอะไรแต่มันรู้ในใจมันลายในใจไปทำมันก็เป็น ถ้าไม่มีอยู่ในใจแล้วเราทำไม่ได้หรอกจะไปทำอะไรก็ไม่ได้ จะทำบ้านทำช่องมันมีอยู่ในใจเราแล้วเราจึงทำเป็นจะทำเรือทำแพมันมีในใจแล้วมันจึงเป็น ไม่มีในใจเราทำไม่ได้หรอกทุกอย่างจะทำไปต้องมีในใจทุกอย่างจึงทำได้ ให้เข้าใจอย่างนี้ดีกว่าเราเข้าใจในธรรมะ ผลที่สุดนี้ขอ ญาติโยมทุกๆคน ได้ฟังแล้วจึงน้อมกลับไปเป็นโอปนายกธรรม นำธรรมะทั้งหลายเหล่านี้ก็ไปรวมไปที่จิตให้จิตดูจิตให้จิตเป็นคนเห็น ให้จิตเป็นคนรู้ให้จิตเป็นคนละให้จิตเป็นคนวาง สิ่งอาตมาต้องการวันนี้ก็คือต้องการจิตญาติใจญาติโยม ไม่ต้องการอย่างอื่นมากมาย อะไรมันก็พอๆอยู่แล้วน่ะ ต้องการจิตใจญาติโยมให้หันเหเข้ามาในทางธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นน่ะ เป็นส่วนมาก ฉะนั้นผลที่สุดนี้ขอ ให้ญาติโยมทั้งหลายจงตั้งอกตั้งใจ ประพฤติดีด้วยกายประพฤติดีด้วยวาจา ประพฤติดีด้วยใจเป็นสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนญายปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโน ให้เอาคุณสมบัติทั้งสี่ประการนี้ ของสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเอาแนบไปในจิตของเจ้าของนั้น จะได้ไม่เสียทีเกิดมาพบพระพุทธศาสนา ขอญาติโยมทั้งหลายจงมีอายุวรรณะสุขะภาระตลอดกาลนานเทอญ